นะครับ มีดตัดหวีกล้วยนะครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้มันเปื้อนยางกล้วยนะครับ ที่ผ่านการใช้งานแล้วแต่คมมากนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มันง่ายยังไง ปกติถ้าเป็นมีดตรงๆนะครับ เราจะตัดกล้วยเนี่ย มันจะไปโดนลูกกล้วยทำให้เป็นเป็นแผลนะครับ นะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ อ่ะ เอาข้างล่างดีกว่า ง่ายกว่าอ่ะครับ ดูนะครับ ตัดแบบนี้นะครับ ดู ดึงง่ายๆครับ เราจะทางนี้ก็ได้ อ่า สองครั้งก็หลุดเลย เห็นไหม เห็นไหม ดูตามไปดู กล้วย ออกง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง ตัดนี่อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมเนี่ยหลุดไปเลยนะครับ ดูกันครับ ตัดตรงเลยก็ได้ ตัดรับหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยวางด้านนี้ก็ได้ครับ ด้านนี้ก็ง่าย เนี่ยตัดสองครั้ง นี่ครับ ง่ายไหมเพื่อนๆ เห็นไหม เราก็จะได้หวีกล้วยแบบสวยงามนะครับ โดยใช้มีดตัวนี้ เนี่ย เดี๋ยวทำให้ดูอีกครับ อ่ะ เราจะตัดทางนี้นะครับ ดูนะ ดู วางทางนี้ก็ได้ กรณีที่เราจับคนเดียวนะครับ วางทางนี้เลย ดูนะครับ ซูมดูนะครับ เนี่ย ง่ายไหม มือก็ไม่อันตรายไม่โดนมีด แล้วก็กล้วยก็ไม่ได้โดนมีดเป็นแผลนะครับ นะ ง่ายนะครับ สนใจทักแชท คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะแปะ อ่า ที่ติดต่อเพื่อจะพูดคุยนะครับ สอบถามราคากันได้เลยครับ นะครับ ไม่แพงครับ ใช้ดีคมนะครับ ผมเป็นด้ามไม้ด้วยนะครับ ไม้อย่างดีเลยนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ